สวัสดีคุณผู้ชมครับ ผมเอสวนผักครับ คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมมาปลูกถั่วพู ปลูกแบบนี้ได้ประโยชน์2ต่อครับ ไปชมกัน จะปลูกช้าไปหน่อยนึงครับเขาเริ่มเลื้อยแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรปลูกได้ จะเอาไปสัก3ต้นก่อน เดี๋ยวผมจะปลูกใต้ต้นมะม่วงครับให้เขาเป็นปุ๋ย ให้ต้นมะม่วงของเราไปในตัวเลย โดยถั่วพูนั้นจะเป็นพืชล้มลุกครับ ซึ่งเขาจะ เป็นหัว เมื่อเราปลูกไป เมื่อถึงปลายฝนต้นหนาวเขาก็จะติดดอกออกผล ทีนี้เขาก็พวกเถาพวกอะไรเขาจะตายไป เมื่อถึงฤดูฝนปีถัดมาเขาก็จะ งอกออกมาใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะปลูก รอบต้นมะม่วงสักประมาณ3ต้น สังเกตที่กิ่งมะม่วงของเราครับ เขายื่นมาตรงไหน ผมก็จะปลูกตรงนั้นแหละเพราะว่ารากเขาจะเดินมา หากินได้ประมาณขนาดนี้ประมาณ1.50 เมตร 1.70 เมตรหรือว่า2 เมตรพอดีครับจากต้นมาประมาณ2 เมตร ฝั่งนู้นจะเป็นทิศตะวันออกครับ พระอาทิตย์ ตอนเช้าถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเขาจะออกเยื้องๆไปทางทิศเหนือหน่อย เขาจะเบนมาอย่างนี้แหละครับเบนออกมา ถึงเวลาถึงเที่ยงเขาจะตรงหัวเราพอดี ทีนี้ เวลาบ่ายตอนตะวันเขาจะตกดินเขา ก็จะเบนไปทางทิศเหนืออีกหน่อยนึงครับ ตกจะเบนไปทางทิศเหนืออีกหนึ่ง ถ้าปลูกรอบต้นได้ยิ่งดีครับแต่ว่า ฝั่งนู้นผมปลูกมะเขือ ก็เลยจะปลูก ฝั่งทางทิศ ใต้ ปลูกประมาณสัก3ต้นห่างกันประมาณ1.50 เมตรครับปลูกห่างกันประมาณ1.50 เมตร ตรงหน้านั้นจะเป็นทิศตะวันออกครับ พอดีเมื่อวานนี้ฝนตกครับ วันนี้มาถ่ายต่อ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลย ถ้าคุณผู้ชมถ้ารอบๆต้นมะม่วงของเรา ถ้าเขายังโล่งอยู่ เราก็สามารถพูนดินรอบๆขึ้นไปก็ได้ครับ ให้เขาสูงๆหน่อย ไม่ต้องขุด เพราะว่ามันจะโดนรากต้นมะม่วงของเรา สามารถปลูกได้ทุกไม้ผลทุกต้นนะครับ ปลูกได้พวกใต้ต้นมะนาว หรือว่าจะเป็นใต้ต้นมะนาวพวกมะม่วงพวกอะไรได้หมด ให้เขาเป็นปุ๋ยไปในตัว ไม้ผลทุกชนิด เราก็สามารถปลูกได้ ก่อนหน้านั้นที่ผมเอาดินใส่กระคุมาเท เผื่อว่าในกรณีที่อีกฝั่งหนึ่งเป็นต้นไม้ผลเหมือนกัน เราไม่สามารถขุดได้ เราก็ใช้ดินมาเทหน่อยครับ ให้เขาสูงๆหน่อย แต่ว่าถ้าข้างๆฝั่งนี้โล่ง เราก็สามารถโกยดินไกลๆมาให้เขาสูงหน่อยครับ เราจะไม่ได้ขุด เดี๋ยวจะโดนรากมะม่วงของเรา นี่ครับ เดี๋ยวผมจะปักหลักทำค้างหน่อย ก็จะประมาณนี้ครับห่างกันประมาณ เมตร50ประมาณ2 เมตร รากเขาก็จะเดินประมาณนี้แหละหากันพอดี หลักค้างผมจะใช้เป็นไม้ไผ่ครับ ฝั่งนู้นทิศตะวันออก เราก็ปักมาเป็นเบนหน่อยอย่าให้หลักค้างของเรา บังไอ้แสงแดด ให้แสงแดดตอนเช้าให้เขาส่องถึงโคนต้นไม้ผลของเราด้วย ผมจะปักเยื้องๆอย่างนี้ครับ ค้างผมก็จะปักเอียงๆอย่างนี้หน่อยครับเพราะว่า ช่วงฤดูฝนเขาส่วนมากเขาจะไม่ค่อย เบนมาตรงหัวเราของเราเท่าไหร่หรอกแสงอาทิตย์ เขาจะเอียงๆหน่อย พอดีถ้าทิศตะวันออกถ้าแสงแดดขึ้นฝั่งนู้น เขาก็แดดเขาก็แสงแดดเขาก็จะได้ส่องถึง ไอ้โคนต้นไม้ผลของเราด้วย แล้วก็ เครือของถั่วพูของเราก็ได้รับแสงด้วยครับแต่ว่าข้างล่างตรงนี้ผมจะไม่ทำค้าง ผมจะเอาพวก ปลายไม้ไผ่ จะเอาปลายไม้ไผ่มานอนๆไว้ครับให้เขาเลื้อยขึ้นต่ำๆไม่ให้เขาเลื้อยขึ้นสูง เสร็จแล้วครับ ข้างล่างนี้ผมจะไม่ให้เขาเลื้อยขึ้นสูง ให้เขาเลื้อยต่ำๆพอ แต่ว่าก็ควรใส่พวกไม้ไผ่ด้วยให้เขาสูงหน่อยเวลาถั่วพูเขาติดผลเขาจะไม่ได้ติดพื้นมากเดี๋ยวเขาจะเน่าได้ผลถั่วพูของเราจะเน่าได้ รดน้ำสักหน่อยก่อนครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะพูนดินขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า ถ้าต่ำเกินเดี๋ยวเขาจะตายได้ เพราะว่า ถั่วพูพวกตระกูลถั่วเขาไม่ชอบน้ำเท่าไหร่ครับ ถ้าเวลาเขาเลื้อยเราก็จัดระเบียบให้เขาหน่อย อย่าให้เขาเลื้อยขึ้นต้นมะม่วงของเราได้ เราก็เว้นไว้ให้รอบโคนต้นของเราให้โล่งหน่อย รอบโคนต้นมะม่วงของเรา ฝั่งนี้ก็ให้เขาเลื้อยขึ้นไปตามปกติเลยครับ เพราะว่ามันไม่ได้บังแสง มันไม่ได้บังแสงใต้ต้นมะม่วงของเราอยู่แล้ว พวกหลักข้างๆอย่างนี้ ก็ให้เลื้อยไปตามธรรมชาติเลย แต่ว่าถ้าฝั่งตรงข้าม ถ้าโล่งไม่ ถ้าโล่งเราก็ปลูกได้ครับปลูกได้ประมาณ6ต้นพอดีเลยฝั่งละ3ต้นจะพอดี แต่ว่าฝั่งนั้นผมปลูกมะเขือ มะม่วงเราก็ควรตัดแต่งกิ่งบ้างครับอันนี้ผมปล่อยเลยผมไม่ได้ตัดแต่งกิ่ง ให้เขาโล่งด้วย แสงแดดเขาจะได้ส่องถึงโคนต้นของเราด้วย พวกเศษใบ ถั่วพูของเราก็จะร่วง รอบโคนต้นนี้แหละครับเขาก็จะได้เป็นปุ๋ยให้เราไปในตัวไปเลย ถั่วพู โดยถั่วพูนั้นเขาจะมี อายุหลายปีครับ ที่ผมปลูกมา แต่ว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ได้กี่ปีนะแต่ว่าผมปลูกมา4 ปีแล้วเขาก็ยังไม่ตายเลย ฝนมาเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่ นี่แหละครับเป็นปุ๋ยให้ต้น มะม่วงหรือว่าต้นไม้ผลของเรา ไปได้ตลอดเลย เป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ผลไม้ต้นมะม่วงของเราด้วย ถั่วพูเราก็ได้เก็บกินด้วย อันนี้ผมจะมาดูถั่วพูที่ผมปลูกไว้ นี่ครับ เขาก็จะเลื้อยเต็มนี่แหละแต่ว่าเราก็จัดระเบียบถ้าเราปลูกใต้ต้นไม้ผลของเราเราก็จัดระเบียบให้เขาหน่อย ไม่ให้เขาเลื้อยขึ้นต้นมะม่วงของเราได้ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับคุณผู้ชม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเอสวนผักด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ